กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านเนาะที่เขา มารับชมช่องน้องคำสวัสดี
บ่อำเนี่ย
สบายดีทุกท่านเนาะ เมื่อนี้ก็มาเบิ่งแม่น้องอาเนยว่าสิตำข้าวปุ้น สีมือล่อรุ่นสีมือพี่น้อง สีแซ่บอยู่บ่โอ้พี่น้องเอ้ยไปใส่กับบ่ได้เพราะว่า เพราะวัน แดดแห้งกระแทมแบบบ่มีลมเนาะ ฝนก็บ่ตกมาหลายมื้อเลย
ว่าเป็นเดือนบ่ได้
แม่น ฝนบ่ตกมาเป็นเดือนเลย
ตั้งแต่น้ำเสียงแตก
กำลัง พริกสันนี้เนาะเพราะว่ายันเพชรเนี่ยกินกับข้าว
สบายดีปะลุงมันเอาเนยคือเก่าตำ
แม่น
ตำข้าวปุ้นนำได้
อันนี้ซื้อมาเมื่อวานเนี่ยเนาะ
แม่น
สองโลโลหาพันกีบ
ใส่ข้าวปุ้นนำ พอน้องเอาเนยขึ้นหมักคือยัง
แม่น เพิ่นบีบเองเพิ่นได้นี่เนาะข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นงามๆเนาะ
แม่นใส่ใส่
งามเลยข้าวปุ้น แล้วนี่ซับหุงลงหุงใส่กระเสกกระทินเนาะมาแกะ
มะกะทิน
ผักคันทิน แล้วตำหมูอะไร มักเล่นหมู่บ้านเบิดแล้วป่ะเนาะ
ยัง ซื้อมาอยู่เมื่อวาน
อยู่ใส่เลย นี่ทางเรียนก่อน
หั่นมักเล่นลงบัดนี้
เขาใส่ตำเขาใส่สมมะขามแล้ว
แม่นใส่ซุมมะขามแล้วก็ใส่มักเล่นต่อพอ
สมมะขามหน่อย
เพิ่มสีสันแล้วก็ความนัวเข้ากันอย่างเนาะมันจังน่ากิน
วิธีของแม่น้องเนยตำ เนยสิปรุงแม่น้องเนยสิตำบัดเดียวเลย
อ่า ความนัวพี่น้อง
น้ำปลาน้ำหน่อยหนึ่ง สูตรของแม่น้องเนยเนาะ แม่น้องเนยเห็ดแบบนี้ แล้วก็น้ำตาล
พอเลย กินสามคนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ข้าวสนีเพิ่นก็ไปธุระเพิ่นเนาะ
แล้วก็ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว
ปลาแดก ปลาแดกอันนี้
อันนี้ต้องใส่ตอนด้วยถึงเสีย
แม่น
เอาสิมันยั่วแล้วบ้าง
วัน แดดฮ้อนฮ้อนจักสิไปทางใด นอกจากกินแล้วก็อยู่แถวเรือนนี่แหละเนาะ ไปไสก็บ่ได้เพราะว่า แดดฮ้อนคันบ่สิบ่ายๆเนาะเฮ็ดสวนสิบ่ายๆแต่ว่าเฮ้ย
แม่ เฮ้ยว่าอันนี้นี่สักหน่อยจะสออกไปเลย
ไม่ได้แล้ว
เล่มมาทางไหน
อืม ขี้มีอีกหลายอยู่แต่ว่า โอ้ยแดดคือว่าแหละ สำเภาอะไร เป็นอะไรบัดนี้สีสัน อืมน่ากินนะเลย
เอาในซีมก่อน
แม่น อืม พอแล้ว
ไม่อยากจางบ่
แซ่บแล้ว กินกันสามคนพี่น้องเอ้ย ปกติแค่น้องนาดอยู่นะ พอ
โอ้ยบ่ได้พอ
สองโลไปแล้ว แม่น ไปลงไปบ้านนี้
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพอเนย
เอาน้ำเย็นมันในโต๊ะสุดท้ายนะ
ไปพี่น้องข้าว
ทำหงปลาลูกมามา
ตำมะหุงพร้อม
ยำเที่ยงแซ่บ
แม่น สวัสดีพี่น้องมาได้มากินตำข้าวปุ้นนำกันเด้อตอนเที่ยงๆเนาะ อาหารตอนเพล ตัวป่วนนอน <laughs> ตัวป่วนนอนรับ
นอนรับ
มื้อบ่ายสามครับ
คันบางมื้ออารมณ์บ่ดีบางมื้อ
รีบนอนไว
มื้อเช้าตื่นตื่นแต่เช้าเนาะ
อืม
สิเบิดจะบ่สามคน อันเบิดได้แซ่บๆ อืม
มันเกิดเลย
เป็นฮอดปลาสนีกับน้องหนัดเด้ ตามมาหงเขาวปุ่นเนี่ย
แม่แซ่บๆ มันจะคู่กับมักแตง
ยังหมักแตงสอง หมักถั่วสองคู่ครึ่ง
อืม
ตัวใหญ่ไหมครับ
นี่นะ มากินนำกันเด้อผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ น้องสลาบ่ได้ไปไสเพราะว่า เจ็บสันหลัง ขี่รถไล่แล้วก็บางทีเราก็บ่ได้พักผ่อน
ตัวเทือน
มีแต่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆที่ก็ออกไห้ออกหน้า ไปหันไปหนี สันหลังบ่ได้พักผ่อนคือสิแม่น <laughs> เจ็บ
แซ่บร้ายจนบ่ปากบ่ว่าปะลุงเอ้ย
แม่น
ออกบ่ออกบ่
อืม
มากินมักเล่น เมื่อนี้แห่งบ่มีลมเนาะ
นี่เหรอ
เอาแห่งเขาเจ้าว่าเฮ็ดออกเฮ็ดดินออก สิบห้าหลอกบังมาแรง
แดดไม่ออกเลย
อืม ออกแต่บอลมันสุ่ม
เมื่อน่ะเห็นอยู่แถวหน้า
แล้วก็
ได้ยินเขาเจ้าว่า
ปะลุง
เราเล่นมาเก็บทำ
ฮะ
ถ้าไปทางบ้านพะยอง
ได้ได้เยอะ
แบบยอง แล้วพวกแกงนะ
อืม
เก็บเพิ่งใหญ่แล้ว เลือดเต่า
อืม เจ้าขางหัวมันรถมันสุ่มมันเงาเฮ็ดก่อทีเนาะ
แม่นแม่น
ดอกห้าวปั้น
โอ้
พวกเม็ดเพิ่งใหญ่
ดอกดำๆนะ
อืม
แกงแซ่บเลยดอกดำๆมันบ่เปื่อยมันดอกแหน่
มันเฮ็ดทานบ่
เลือดเต่า มันคลายเพิ่งเลย
อืม
มันโบราณบานทำนี่
บอกอะไรกัน
ดอกมันใหญ่ดีนะ
ไปเงินปะนั่นบอก
อืม
บ้านซ้ำเนี่ยว่าซั่นปะลุงเฮ็ด
สองดอกก็พอนะเอาดอกเดียวก็พอกันนั่นเต็มตา
ดอกมันใหญ่
ถ้วยหนึ่งเลยทั้งนั้นทั้งตอน เราเอาเนยกินแล้วก็ไปต่อได้เนาะ รับจ้าง เลื่อยไม้น้ำเขา
แม่จะก็สิหายเท่าใด
มากินข้าวมากินข้าวเที่ยง กินแล้วก็ไปต่อ
คือดึกดักแห้ง อืม
แม่น้องอาเนยบัดสิไปเฮ็ดตัดไม้เครื่องหมักถั่วผู้เดียว
แม่น
พอน้องสลากับเบิ่งน้องอาเนยเนาะ อยู่กับแม่ใหญ่จื้อ
แย่งเวียก
แยกเวียกกัน
อ่า
น้องอันนั้นก็ไปเห็ดข้างมาถั่วกับแตงมาได้กินแล้วอันปลาลุงเลย ตื่น
อืม
เอา
คนคนป่วนตื่นละ
นั่ง นั่งตื่น
มันเห็นมันขูดเอา
อืม
ก็เห็นมันก็รับต่อ
แม่น ตัวป่วนตื่นนะพี่น้อง
แม่มันนอนใกล้
เบิ่งเบิ่งก็ได้จังนาที
มันเห่าไหม
พี่น้อง เฮาก็สมมาพาควรนะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อฝากเป็นกำลังใจน้องคำหน่อยเด้อ สบายดี